สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน มาตรวจดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนกันยายนกันค่ะสำหรับเรื่องงานในเดือนนี้นะคะ มองว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณจะยังโฟกัสนะคะกับงานที่อยู่ในพื้นที่จำกัดค่ะ เช่น การทำงานแบบโฮมออฟฟิศนะคะทำงานในโรงงานสำนักงาน แล้วก็งานส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เช่นพวกเรื่องของเอกสาร เอกสารการเงิน การเจรจากับหุ้นส่วนหรือ partner ค่ะ มองว่าคุณอาจจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็ความเป็นระบบเนี่ยสูงนิดนึงนะคะ เพื่อให้การทำงานสำเร็จลุล่วงได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มองว่างานมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ พวกระบบ พวกกระบวนการต่างๆนะคะ มันจะเริ่มชัดเจน คุณอาจจะมีโอกาสได้ในทำในเรื่องของการตกลงสัญญานะคะ หรือว่าเคลียร์เอาเรื่องของเอกสารสำคัญต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับปรุงออฟฟิศ ระบบการทำงานในองค์กรนะคะ เช่นมีการปรับแผนก ปรับทีมงาน หรือแม้กระทั่งนะคะ การโยกย้ายเดินทางไปยังสาขาอื่นๆ อย่างไรก็ตามนะคะ มองว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ในที่ทำงานเนี่ย อาจจะทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างอึดอัดใจ แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยสมดั่งใจ อึดอัด แล้วก็ทำให้บังคับให้คุณเนี่ยต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันนอกกรอบ นอกกฎเกณฑ์ที่เราคุ้นเคยนะคะ รวมถึงการทำงานที่ต้องอาศัยทั้งแรงกายและความพยายามมากขึ้นด้วยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าเพื่อนร่วมงานใหม่หรือคนที่อายุน้อยกว่า มักจะกลายมาเป็นอุปสรรคค่ะ ที่ทำให้งานเนี่ยมันทำไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ ขณะเดียวกันมองว่าเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนคุณนะคะ จะมีบทบาทน้อยลง แต่ก็ยังคอยช่วยคุณอยู่ห่างๆนะคะ ส่วนเรื่องของการติดต่อลูกค้านั้นมองว่าโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะเน้นไปเรื่องของการปรับปรุงงานภายในองค์กรให้ลงตัวก่อนที่จะก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคง มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ มองว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสในการสร้างรายได้ค่ะ แต่คุณต้องขยัน กล้าแสดงออก พร้อมลุยอย่างจริงจัง คือมันจะเหนื่อยมากกว่าปกติอะค่ะ แต่ก็ผลตอบแทนเนี่ยที่กลับมานะคะ ก็มองว่าชื่นใจนะคะ คือเงินที่ได้มาส่วนมากเนี่ยมักจะเอาไปใช้จ่ายกับเรื่องของภาระหนี้สินนะคะ ทั้งบ้านรถหรือหนี้ที่มีมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยมองว่าในช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บสักเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องทำงานแบบมากและกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษด้วยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มองว่ารายได้อาจจะเริ่มชะลอตัวลงนะคะ ไม่ต้องแอคทีฟเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า พอที่จะเป็นเรื่องในลักษณะของเงินหมุนเวียนนะคะ เข้ามาน้อยแต่เข้ามานะ แต่เข้ามาบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การค้าขายออนไลน์ การทำงานนอกสถานที่นะคะ เช่นไปออกบูธ เดินทางไปสาขาต่างจังหวัด ไปพบลูกค้าต่างประเทศนะคะ แม้จะมีรายได้บ่อยเนี่ย มองว่ากำไรมันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยในพวกแอดโฆษณา การลงทุนกับเรื่องของแบบประชาสัมพันธ์พวกนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มค่าในเดือนนี้ค่ะ เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คือเรื่องของการวางแผนทางการเงิน คุณไม่ควรให้เพื่อนหรือคนรอบตัวยืม ยืมเงินในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ได้คืนล่าช้าหรือไม่ตรงเวลานะคะ อีกทั้งนะคะ มองว่าคุณอาจจะถูกดึงอ่ะเข้าไปให้ช่วยเหลือปัญหาหนี้สินของคนรอบข้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้สุขภาพเนี่ยก็มองว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณน่ะเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ส่งผลกระทบด้วยนะคะ เวลาเราไม่สบายอ่ะก็ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยมองว่าเดือนนี้มันยังพอมีเงินหมุนเข้ามา แต่อาจจะต้องรอบคอบในการใช้เงิน เลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยง หรือใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่าค่ะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ สำหรับความรักของคนมีในเดือนนี้นะคะ คนที่มีคู่เนี่ย ครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะเผชิญกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ คนรักเนี่ยอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน กิจการงานบุญ การเดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ทำให้คุณรู้สึกเอ่อกดดันนะคะ ด้านการเงิน พอคุณกดดันก็ไปกดดันคู่นะคะ ทุกคนก็กดดันไปหมดแล้วนะคะ คู่คุณเนี่ยในเดือนนี้มองว่าจะมีความกระตือรือร้นสูงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ จนบางทีเนี่ยนะคะ แอคทีฟมากเกินนะคะ เดินทางมากเกิน ลุยมากเกินนะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและเจ็บป่วยได้ง่ายด้วยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ มองว่าความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ พูดคุยกันมากขึ้น ใกล้ชิดกันมากขึ้น มีเหตุผลใส่กันมากขึ้นกว่าการใช้อารมณ์ในช่วงแรกนะคะ เรียกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาดีๆนะให้กับครอบครัว อาจจะเป็นการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความมั่นคงและเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ มองว่าช่วงนี้หัวใจอาจจะแบบแอบหวั่นไหว หรือมีคนที่คุณแอบชอบหรือรู้สึกประทับใจอยู่ แต่ว่ามองว่าความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเดือนนี้มันเหมือนกับว่า คุณจะต้องโฟกัสกับเรื่องของครอบครัวหรือภาระการงานค่ะ ทำให้ไม่มีเวลาไปใส่ใจเรื่องรักมากสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็เลยจะอยู่ในระดับเรื่องของการ เออ คิดถึงนะ นึกถึงมากกว่าลงมือสานต่อค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ